ครับก็วันนี้ผมมา unboxing สำหรับ Samsung A06 5G นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวน้องเล็กแต่สเปคดีแล้วก็ได้ความคุ้มค่าเป็น 5G ด้วยเดี๋ยวเราแกะกล่องไปพร้อมกันเลยครับ นะฮะวันนี้มาพรีวิวให้เพื่อนได้รับชมเครื่องกันนะครับเป็นแนวทางในการหาสมาร์ทโฟนของ
อืม
แบรนด์ inter brand นั่นเองนะฮะอย่าง Samsung เนาะ ก็ ต้องบอกว่าเลย A series ทำไว้ได้ดีนะครับ A05 A06 4G A06 5G นะครับผม ตัวที่เราแกะเนี่ยจะเป็นตัวสีเขียวนะครับตัวนี้เขามี2สีเนาะมีเขียวกับดำนะครับ นี่ ตัวนี้มาพร้อมชิปประมวลผลเนี่ยเป็นตัว Dimensity 6300 5G นะครับซึ่งราคาไม่แรงแล้วก็ได้สเปคดีด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวรอเปิดเครื่องกันนิดนึงฮะ ตัวในกล่องมีอะไรบ้างครับ
ในกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิมครับ แล้วก็สายชาร์จให้เป็น C2C
เข็มจิ้มซิม นะครับเป็น C2C อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับผมบางแบรนด์ยังเป็น A2C นะฮะ
ใช่
ต้องบอกว่า Samsung ก็คือว่าความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนตัวรุ่นพี่เขานั่นเองนะฮะเหมือน S25 เลยว่างั้นเถอะ
อืม ให้เป็น C2C หมด
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว 5G 4G
นะครับต้องบอกไว้เลยว่าตัว OS หรือ Android เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ถึง4เวอร์ชันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ base ก็เป็น 15 ก็อัพได้ถึง 18 19 Android version
ครับผม นะฮะไปถึง 18-19 เวอร์ชันเลยทีเดียวนะครับ การันตีแน่นอนเนาะเรื่องของตัว Samsung UI ก็ดีอะไรก็ดีนะฮะตัวนี้ความเสถียรไม่ต้องพูดกันเยอะนะฮะใช้งานไหลลื่นอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่
เนาะมีการพัฒนามาอย่างยาวนานนะครับสำหรับแบรนด์ Samsung นะครับ วันนี้มาแกะกล่อง Unboxing หรือ Preview ให้เพื่อนได้รับชมนะฮะ อาจจะมาช้าหน่อยเนาะนะครับ ก็อยากเอามาให้เพื่อนได้รับชมกันสำหรับช่อง Bank Channel นะครับผมนะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะฮะหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วยนะฮะ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะฮะก็จะได้อัปเดต สมาร์ทโฟนหรือ IT ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ นะฮะ ต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนเนาะ นะครับ อารมณ์เหมือนพวก A16 5G เนาะ
ใช
นะครับนะสเปค
่
ใกล้เคียงกันเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัว A16 5G ตัวนั้นจะได้เรื่องของจอ AMOLED นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว A06 5G จะเป็นจอ IPS
IPS LCD
LCD นะครับขนาดหน้าจอที่ 6.7 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างการันตีแรมเท่าไหร่ครับตัวนี้
แรมเป็นแรม4 64ครับ
แรม 4 64 เริ่มต้นเลยนะครับเนี่ย
ใช่
แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมเนาะ แล้วก็รองรับไป ชาร์จเร็ว 25 วัตต์ถูกไหมฮะ
ใช่
Android 15 base มาเลย แล้วก็ตัว Samsung UI นะครับ
ก็เป็นตัวล่าสุดนั่นแหละ
เดี๋ยวรอสักครู่
One UI 7
One UI 7 นะครับเพื่อน นะครับ One UI 7 ก็เป็นตัวเสถียรล่าสุดเลยเนาะ เท่าที่ผมลอง test นะผมประทับใจเลยของ Samsung เนาะ ไหลลื่นทุกรุ่นเลยนะครับผม touch screen นะฮะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งงานวิดีโอต่างๆเนาะตัวนี้ confirm อย่างแน่นอนนะครับ นะแล้วก็ในเรื่องของตัวศูนย์บริการก็เยอะด้วยนะครับอะไหล่ก็เยอะนะฮะเพื่อน แนะนำเลยนะครับสำหรับ Samsung นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวอาจจะมีในเรื่องของตัว compare ให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปกันนะฮะสำหรับคนที่ ติดตาม Bank Channel นะครับอาจจะมี collab กันบ้างเนาะว่า แต่ละแบรนด์เป็นยังไงแล้วเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ นะ ตัวเป็นตัวเลือกในการหาสมาร์ทโฟนใช้งานชีวิตประจำวันนะครับ Samsung ก็ยังดีที่ว่ามีในเรื่องของตัว Samsung Finance ด้วยนะครับ
ใช่
บัตรประชาชนใบเดียวสามารถ
ผ่อนได้
ผ่อนได้นะครับ
แล้วก็เช็คถ้าเครดิตดีก็สามารถวางดาวน์0 บาทจ่ายแค่ค่าธรรมเนียม250รับเครื่องกลับได้เลย
นะครับ นะขออภัยอาจจะช้านิดนึงเนาะพอดีเรารันเครื่องนะฮะ
ใช่
จะได้ให้เพื่อนๆได้ดูตามขั้นตอนไปเลยว่าเปิดเครื่องมาแล้ววิธีการทำยังไงบางคนทำไม่เป็นนะครับก็ดูตัวอย่างไปด้วยนะฮะ บางคนซื้อเครื่องจากออนไลน์มาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนาะนี่เรามา test เครื่องให้เพื่อนได้ดูเลยนี่นะฮะมาแล้วนี่เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอก
ความไหลลื่น
นะฮะ ความไหลลื่นนะฮะ One UI 7 นะ นะฮะเป็น A06 5G เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่
นะครับ
ซอฟต์แวร์ก็เดี๋ยวรออัปเดต
รออัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ อันดับแรกซื้อเครื่องมาหรืออะไรก็แล้วแต่เปิดกล่องมาก็อัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนนะฮะ เนาะให้ในเรื่องของตัวความเสถียร เวอร์ชันที่ล่าสุดนะครับ
ใช่
refresh rate หน้าจอเท่าไหร่ครับตัวนี้
90 เฮิร์ตซ์ครับ
90 เฮิร์ตซ์นะครับ โอเคเลยนะเดี๋ยวให้เพื่อนดูแป๊บหนึ่ง
รีบขายให้หมดนะ
นะฮะก็อย่างที่บอกเนาะตัวนี้มีเขียวกับสีดำนั่นเองนะครับ <laughs> นี่นะครับก็เข้ามาแล้วก็อัปเดตได้เลยเนาะ
ปวดหัวแทนเลย
นะครับพออัปเดตเสร็จปุ๊บก็ติดตั้งแค่นั้นเองนะครับ restart รอบหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัว Contact Gmail อะไรก็แล้วแต่นะครับ นะแล้วก็ในการย้ายข้อมูลก็ไม่ยากสำหรับตัวนี้เป็นใช้เป็นตัว Smart Swipe เนาะ
ใช่
นะฮะจะเป็นสายหรือเป็นผ่าน Wi-Fi ก็ได้นะครับ
ใช่
ประมาณนี้เนาะนะฮะจะไม่ได้เข้าลงลึกอะไรมากมายนะครับก็อย่างที่บอกก็คือวันนี้มา preview unboxing ให้เพื่อนได้ รับชมสำหรับเจ้า06 5G นั่นเองนะครับชิปประมวลผล Dimensity 6300 เล่นเกมไหลลื่นอย่างแน่นอนเนาะ นะครับแบตเยอะแล้วก็ในเรื่องของตัวกันน้ำกันฝุ่น
อันนี้ใบเสร็จนะลูกค้า9 บาท
IP54
IP54
เนาะก็ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ